ประชากรส่วนใหญ่เป็นพุทธศาสนิกชน
สวัสดีค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ
จึงได้มีการก่อสร้างวัดขึ้นเป็นจำนวนมาก ภายหลังเมื่อประสบภัยสงครามจากปีพุทธศักราช
วันนี้นะคะเรามาอยู่กับรายการ มีเฟนช์ Channel นุ่นนะคะ วันนี้
สองพันสามร้อยสิบ
เราจะมา
วัดก็ทรุดโทรม บ้างก็ปรักหักพังกลายเป็นวัดร้าง
อ่าโปรโมทช่องนะคะโปรโมทช่องที่มีชื่อว่า
และบางแห่ง ก็ได้รับการบูรณปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่ในช่วงเวลาต่อมา
ชื่อว่าอะไรวะ
ซึ่งวัดเหล่านี้ เป็นโบราณสถานที่มีค่ายิ่งของชาติ
P Game ทีวีนะคะ ก็
และแสดงให้เห็นถึงศรัทธาในพุทธศาสนา
ก็ค่ะอืมตามนั้นนะคะก็
และความเชี่ยวชาญเชิงศิลปกรรมของช่างไทย
ก็มาโปรโมทช่องนะคะ P Game ที วี นะคะก็อ่า
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ก็กดติดตามเลยนะคะ แล้วก็
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน
กดกระดิ่งด้วยนะคะ โอเค ก็มาดูคลิปเขาได้นะคะ ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็มาดูคลิปนะคะ
ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังดูคลิปผมอยู่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
ทำไมเสียงแปลกๆ <laughs> เอาตรงนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็คืออย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะคะ ก็ค่ะ ค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากก็คือรับสมัครทำคลิป เอ้ย สมัคร เอ้ย โอ้อะไรวะ ก็รับ รับ รับทำอะไรวะ
ภาษาอังกฤษมันเลย
ก็รับ โปรโมทช่องนะคะ แล้วก็ รับทำ รับ รับวาดมัสคอตนะคะ ก็โอเค ค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย